สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละ1ครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่และรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี 2568 ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย ไปดูภาพ day ครับ ขอไม่ลงเยอะเพราะว่าไม่ได้มองภาพรวม ตอนนี้ไม่ได้เล่นกับภาพใหญ่เลยไม่กล้าเล่นครับ มาดูภาพ day อย่างที่ผมบอกว่าเป้ามัน 2,680 261.8% มาถึงแล้วเนี่ยครับ เนี่ย ทดสอบไปเมื่อ2วัน3วันที่ผ่านมา วันพฤหัสนับวัน working day นะ วันหยุดไม่นับ 261.8% นี่ไง มาแล้วเนี่ย เห็นไหม วันศุกร์ส่งสัญญาณกลับตัวมาด้วย ไม่กลัวได้ไง ไม่กลัวไหวเหรอ ใช่ไหม ไม่กลัวไหวเหรอ แต่ทีนี้ไอเดือนเนี้ย ดูจากภาพใหญ่ก่อน มันขึ้นแล้วมันโยนใช่ไหม มันขึ้นกระชากแล้วมันโยน นี่คือกรอบที่เราตามมาถูกปะ sideway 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 กระชากโยนเจอเป้า ตอนนี้ผมก็มองถ้าเกิดเอาแบบจากไปทีละ step ก็คือย่อก่อนตรงนี้หนึ่งขา เดือนหน้าอาจจะมีการสะบัดขึ้นมา ทดสอบตรงนี้แล้วทุบ เหมือนกันกับตรงนี้ ประมาณนี้ นะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้ผมมองภาพ day ลงลึกถึง เท่าไหร่ เอาวันนี้ก่อน ความเป็นไปได้นะ อย่างที่ผมบอกว่าอาจจะเล่นกันถึง 2,600 ระวัง เดาเฉยๆนะ เดา ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกครับว่ามันเยอะ นี่ไง แบบนี้ไง แล้ววันนี้วันปิดไตรมาสด้วย วันนี้วันปิดไตรมาสด้วย นี่แหละ ทำไม่ได้เหรอ เคยทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแล้ว แล้วเขย่าขึ้นมาเจอต้านใหญ่อย่างนี้ กลัวจริงๆ กลัวจริงๆ แต่ถ้าบอกว่าจะกลับมาซื้อขอหลุดตอนเนี้ยถ้าเอาชั่วโมงนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย ต้องหลุด2675ขึ้นมาถ้าไม่หลุด2675ขึ้นมาผมบอกเลยว่าผมจะนั่งทับมือนั่งเฉยๆจะนั่งดูมันอย่างนี้แหละ ถามว่า short ไหมไม่ short ผิดกฎ Day ยังคงเป็นขึ้นไม่เถียงว่า day เป็นขึ้น แต่มันขึ้นเยอะเกินไปขึ้นแบบโคตรจะแพงแล้วอะนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องนั่งทับมือตัวเองว่าผม buy ได้อย่างเดียวด้วยกฎการเล่นของผมตอนนี้ นะ แล้ว1 ชั่วโมงมันลงอ่ะมันเล่นไม่ได้แล้วกลัวมันทุบอยู่เพราะนั้นวันนี้ผมอาจจะไม่ได้เทรดก็ต้องขออภัยพี่ๆในกลุ่มกันด้วย ไว้ล่วงหน้าเลย แต่ดีกว่าเข้าไปแล้วเจ็บตัว ผมมองทรงนี้ วันนี้วันปิดเดือนนะครับวันปิดไตรมาสนะครับระวังนะครับ แล้วถ้ามาจริงแบบที่ผมคิดนะ ถ้ามาจริงแบบที่ผมคิดผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเขย่าเขย่าอะไรอยู่ประมาณเนี้ย เพราะนั้น ถ้ามองแค่เดือนนี้เดือนนี้อาจจะลงมาปิดได้ถึง 2,600 ถ้าเดือนหน้ากรอบเดือนหน้านะครับนี่คือราคาเปิดที่ผมบอกไว้ เดือนหน้าอาจจะมาเล่นถึงนี้ราคาเปิดของเดือนนี้ ก็อาจจะมาเล่นได้ถึงนี้ 2,500 ครับ เดือนนี้บวกใช่ไหมได้เดือนนี้บวก เดือนหน้าผมลุ้นนี่เลย แต่อาจจะมีการสะบัดหางแกว่งหางอะไรกันบ้างวันนี้อาจจะแบบจบตรงนี้ ทิ้งหาง เดือนหน้าอาจจะทิ้งหางเหมือนกัน หางอาจจะสูงกว่าด้วย อันนี้2680เดือนหน้า2670 2710เพราะนั้นถ้าทรงแพทเทิร์นการเคลื่อนไหวก็ประมาณนี้ ไม่เอา ประมาณแบบนี้ เห็นไหม แต่เดี๋ยวขอดูจบวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจาะให้อีกที เพราะนั้นระวังนะครับเดือนนี้ถึงเดือนหน้าผมยังคงมองว่าให้ระวังทุก คาดการยาวๆไม่ได้เพราะเดี๋ยวขอตามหน้างานช่วงนี้ นะครับเพราะนั้นวันนี้ถามว่า เก็งทางไหนวันนี้เอาวันนี้เอาในเดลี่ในวันเนี่ย ผมเก็งกลับมา 2,600 ครับ อย่างน้อยก็น่าจะปิดแดงละ